สวัสดีค่ะ ชื่อบิ่มนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว ประสบการณ์การใช้ Medela ก็คือว่าเราอะเริ่มใช้ตั้งแต่ลูกคนแรก ตั้งแต่เป็นรุ่นนี้รุ่นแบบ original แบบบีบมือจนกระทั่งมาเป็นรุ่นเครื่องชอบเพราะว่าเอกลักษณ์ของ Medela เนี่ยคือมีความนุ่มนวลถนอมเต้าแล้วไม่ทำให้หัวนมเราอะเป็นแผลด้วย คือถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นที่เคยลองใช้อะค่ะ มันจะมีความแบบบีบแรงแล้วก็ทำให้เจ็บทำให้หัวนมอักเสบได้ แต่ Medela เนี่ยคือชอบที่สุดในบรรดาเท่าที่เคยลองมาเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความนุ่มนวลแล้วก็ทำให้เรามีระยะเวลาในการที่เราปั๊มน้ำนมอะได้นานขึ้นทำให้มีน้ำนมได้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกสบายในการใช้มันมากๆเลย แล้วตอนนี้มันเขามีรุ่นใหม่รุ่นที่เป็น hand free นะคะ ก็คือเป็นรุ่นนี้ที่กำลังจะเข้ามามี pre order ได้ด้วย ก็ Medela เนี่ยมันเป็น Swiss technology มันเป็นเหมือนกับ hospital grade ที่คุณหมอและคุณแม่ทั่วโลกแนะนำแล้วก็ไว้วางใจ ตั้งแต่พี่รู้จักมาพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะแนะนำให้คนอื่นได้ใช้ เพราะว่ามันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นมากจริงๆ ทั้งคุณภาพแล้วก็ความสุขในการใช้ เรารู้สึกว่ามันทำให้เราอ่ะมีความแบบว่าไม่เจ็บปวดในการใช้อะไรเลยอ่ะ Lanolin Care สำหรับทาหัวนมเพื่อป้องกันหัวนมแตก หรือถ้าคุณแม่คนไหนที่หัวนมแตกแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วสามารถให้นมไปได้ด้วย เมื่อทาตัวนี้ก็ใช้ได้ด้วยนะคะมันทำให้เราอ่ะไม่เจ็บปวดในการให้นม ตอนนี้นะคะที่ Medela เราตอนนี้เรามีช็อปอยู่ที่ Central World นะคะ ชื่อร้าน Baby Basket อยากให้ทุกคนมาลองกันค่ะ แล้วที่ในช็อปนะจะมีพนักงานแนะนำการใช้แล้วก็คุณสมบัติต่างๆ รู้สึกว่าแบบมันดีมากจริงๆค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนใช้นะคะ